มาดูสเต็ปการออกหมัดของมวยภูธรบ้างครับเดอะนิวเจอเพชรพังคีเพชรพังคีกางเกงชมพูเดอะนิวคือกางเกงขาวครับนี่คือสเต็ปการออกหมัดของมวยภูธรที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรจาก Facebook นำพิชิตมวยสยามครับเนี่ยไม่เป็นไรครับเดินใส่ว่ายน้ำใส่กันต่อครับเนี่ยคนหนึ่งฟรีสไตล์คนหนึ่งมีกันเชียงบ้างมาบอเป็นหยังอื้อหมัดซ้ายโอ้โหโดนหมัดครับ หมัดขวา อย่ามาเตะเบาๆครับแล้วก็เขี่ยหน้ากันไปเขี่ยหน้ากันไป โอ้โหใครจะเป็นลมแล้วครับแบบนี้ ก็ดูว่าสู้กันครับหวังถึงขั้นเป็นลมครับทรงนี้กอดลงมาตีเข่าแล้วก็วิ่งหนีโอ้ยเตะหัวเตะหัวมัดหัว โอ้ยละเมอยแท่นตีเข้าอีกตีมาเลยตีมาเลยพนะโอ้ไม่สู้คอแล้วครับตอนนี้ เดอะนิวไม่สู้คอพังคีเตะเตะแล้วก็ตีครับแต่พังคีเองก็หมดแรงแต่เดอะนิวนี่ดูว่าจะหมดแรงกว่าครับ ดูโอ้โหว่ายน้ำโอ้โหตาย สมันเมื่อยแท่นเนาะ ยังได้อีกเอาเบิดยก ก็ถ้ามาทรงนี้ มาแบบนี้ครับโอ้ดูบรรยากาศครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ เพชรพังคีดีกว่าชัดเจนในขณะที่เดอะนิวเนี่ยโอ้ถึงเขาเตะนะครับว่าขอโทษประมาณแต่ว่าเป็นมารยาทครับ เดอะนิวแกหมดนะแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ เรียบร้อยครับ เพชรพังคีเป็นฝ่ายชนะไป ทีมจากนำพิชิตมวยสยามครับ Facebook